สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเสื้อตัวนี้ นะคะ คือ นางดูน่ารักอะใช่ปะ มันจะเป็นเสื้อแค่ ตัวเล็กๆพอดีพอดีตัว แล้วก็เป็นสายเดี่ยว ซึ่ง ความจริงมันก็เหมาะกับอากาศ บ้านเราเนาะที่แบบหนึ่งปีมีฤดูร้อนไปสิบเดือน อีกอีกสองเดือน อีกเดือนครึ่งก็ฝนตก อีกครึ่งเดือนแบบไม่ถึงสิบห้าวันน่ะก็จะเป็นฤดูหนาวเนาะ ทีเนี้ย เสื้อที่ เหมาะกับฤดูร้อนอะเรามีติดๆไว้เยอะๆก็ได้ค่ะอืม จะได้แบบ ใส่สนุกสนุกเนาะไม่ต้องซ้ำกัน เสื้อตัวนี้มาดูกัน ลายเขาสวยเนาะลายเขาดูชัดเจนสวย ทั้งนี้ทั้งนั้น ส่วนประกอบหลักที่สำคัญก็คือ เส้นไหมที่ใช้ถัก เส้นด้ายที่ใช้ถักนะคะ จะมีความ โดดเด่น ที่จะทำให้งานชิ้นนั้นโดดเด่นขึ้นมา คือถ้าบอกจริงคือถ้าด้ายไม่สวย เส้นด้ายที่ถักเนี่ยไม่สวย งานที่ได้ออกมาก็ไม่สวย บางทีเราเห็นงานต้นแบบ สวยอะดูดีอะแล้วเราก็ทำตามแพทเทิร์นได้ด้วยเราสามารถ แต่ว่าเส้นด้ายที่เราใช้เนี่ย มันยังไม่ใช่อะมันก็จะทำให้ความสวยได้ไม่เท่าเขา เสื้อตัวนี้ มาดูกันที่ผังลาย ผังลาย โอ้ย เดี๋ยวนะ จะได้ดูไปพร้อมๆกัน ระหว่าง ตัวเสื้อกับผังลาย อันนี้ตัวเสื้อนะ สังเกตได้ว่าเอาเราสังเกตกันที่ตรงร่องนี้ ตรงนี้นะคะ จะเป็น purl แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่วงลายใช่ไหม เขาจะกั้นหนึ่งช่วงลายด้วย purl สำหรับ อุ้ย โทษค่ะ สำหรับเสื้อตัวนี้ นี่นะคะ เป็นช่วง เป็น purl ที่เขากั้นช่วงลาย อย่างตรงนี้เราจะเห็นว่ามีหนึ่ง สอง สาม ช่วงลาย ซึ่งแต่ละช่วงลายจะกั้นด้วย purl เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นผังลายที่ ได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่มันจะมาคู่กับเสื้อตัวนี้ กัญญาไม่ทราบว่าจะแนบผังลายให้ยังไง เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า ทุกคนแคปหน้าจอนะคะ ถ้าอยากถักเสื้อตัวนี้แคปหน้าจอแล้วหนึ่งผังลายนะคะ นี่นี่คือหนึ่งช่วงลาย จบแค่แถวนี้ นะคะ สังเกตว่าเขาจะเริ่มซ้ำ เพราะฉะนั้นเราจะตัดแค่แถวนี้นะคะ ใช้วิธีหยุดหน้าจอหยุด หยุดคลิปนะ แล้วก็ capture หน้าจอ แล้วก็เอาตรงนี้ ไปพิมพ์ได้ หรือว่าจะลอกออกมาก็ได้แล้วแต่ถนัดค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกถึง เสื้อเสื้อตัวนี้เขาจะมีสามช่วงลายใช่ไหม มันก็จะเริ่มจาก หนึ่ง สอง แล้วเราก็จะมาซ้ำที่ช่วงลายเนี้ยอีกครั้งหนึ่งไปต่อตรงโน้น นะ อ่า คุยกันตรงไหนอีก กัญญาลองเริ่มถักแล้ว นะคะ ก็ใช้ได้ อะ บอกกันไปตรงๆ ใช้ได้ตัวนี้ อ้อ มีอีกอย่างหนึ่งข้ามไป มีอีกอย่างหนึ่งคือ อ่ะ ที่เสื้อตัวเนี้ยเขาสวยได้ขนาดเนี้ย ช่วงลายเขาลงตัวพอดีใช่ไหม คือสามช่วงลายเขาเนี่ยมันสามารถที่จะไป อ่า กินพื้นที่ไปถึงช่วงนี้เลยอะ ช่วงไม่รู้จะเรียกว่าอะไร มันก็ไม่ใช่ใต้แขนเสียทีเดียว แต่ว่าคือเขาจะเต็มช่วงเกือบเต็มช่วง body ค่ะ เท่ากับว่าเขาจะใช้ด้ายถักที่จะเป็นเส้นใหญ่ พอด้ายถักที่มันเป็นเส้นใหญ่ แล้วก็เข็มถักก็ต้องเบอร์ใหญ่ตามเนอะ ไหมบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างจำกัด อันเนี้ย อันเนี้ยที่กัญญาบอกเนี่ยคือจะเป็นด้ายที่ใหญ่ที่สุดที่กัญญามีแล้ว คือตัวนี้เนาะเป็นคอตตอน แล้วก็ แต่ กัญญาได้ถักออกมาแล้ว ก็จะใช้สาม สามช่วงลายเนี่ย มันก็ดู มันก็ดูโอเคอยู่นะ เนี่ยค่ะ คือสามช่วงลายเนี่ย มันก็พอจะ ประมาณได้จากตรงนี้ถึง ถึงตรงนี้ของเขา นะ สรุปก็คือไหมตัวเนี้ยใช้ถักเสื้อตัวนี้ได้ ถักแพทเทิร์นตัวนี้ได้ ถ้าใครตัวเล็กกว่าก็โอเค ไม่มีปัญหาได้เล็กลง เสื้อก็จะเล็กลง แต่ว่าถ้าอยากจะถักเสื้อที่ตัวใหญ่กว่านี้ ช่วงลายเนี่ยน่าจะต้องเป็น เขาเป็นเลขคี่นะ ช่วงลายเนี่ยอาจจะเป็นห้า แต่พอมันห้าเนี่ย มันอาจจะเยอะไปหรือเปล่า อันนี้กัญญาก็ไม่แน่ใจเนาะ ถ้าห้ามันอาจจะเยอะไป มันก็ไม่สวย แต่อันเนี้ยที่เขาสวยเพราะว่าเขามีแค่สามนะ กัญญาก็พยายามไปตามหาด้ายที่ ที่จะถักสามช่วงลาย แล้วก็จะได้ ขนาดประมาณเขา ท่านี้ ถักไปแล้ว นึกอยากถักตรงไหนก็ถัก ก็ <laughs> ไปขึ้นตรงนี้ก่อน สมมุตินะ เราสมมุติว่า เขียนเลยได้ไหม ไม่อยากเขียน ไม่อยากให้มันเปื้อน สมมติตรงนี้เป็น A เป็น B แล้วเราจะต้องจบด้วย A ใช่ไหม A B A ท่านี้กัญญาก็แบบ เฮ้ย ฉันอยากขึ้นตรงเนี้ย ฉันเอา B ขึ้นก่อน ก็จะเป็น B A B นะคะ แต่ผลที่ได้ออกมา อันที่เป็น อันเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นเป็น A อ่ะเทียบกันชัดๆ เพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงที่เป็นเส้นนี้ นะ อันเนี้ยพอกัญญาเอาไว้ตรง ตรงไหนอะ ตรงกลาง มันก็เกิดอาการ มีโค้งนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นที่รู้กันว่าช่วงลายนี้ จะทำให้เกิดเส้นโค้งตรงนี้ ที่ชิ้นงาน กัญญาก็ถัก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 ไปตรงถึงนี้แล้วก็เอ๊ะ รู้สึกตังหงิดตังหงิดแปลกๆใจ ก็เลยย้อนกลับไปดูที่ต้นแบบ เพราะว่าตอนที่มองต้นแบบทีแรกเนี่ยมองไม่เห็นความโค้งของ ช่วงลายนั้นนะคะ อ่ะ มาดูกันชัดๆ มันมอง มันก็คือ ต้องสังเกตอะเนาะ พอดีกัญญาไม่ได้สังเกต เพราะว่าตรงนี้เขาโค้งนิดเดียวอะ เห็นไหม แทบจะไม่เห็นความโค้ง กัญญาก็เลยแบบเออเลือกขึ้นลายไปส่งดีตามที่ใจอยากทำ มันก็เลยเกิดอาการว่าไอ้ส่วนที่โค้ง เพราะเราพอเราสลับเอาลายตรงนี้มาไว้ตรงกลางใช่ไหม มันก็เลยตรงนี้มันจะเป็นเส้นโค้ง ซึ่งตรงนี้จะเป็นเส้นตรง ตอนนี้งานมันยังเล็กมันก็ยังดูไม่ออกเนาะ มันก็อาจจะดูออกนิดหน่อยนะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นช่วงลายที่เริ่ม เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตรงนี้มันมาอยู่ตรงกลาง ทุกคนโอเคไหม ถ้าโอเค ก็ถักแบบกัญญาก็คือเอาช่วงลายนี้ขึ้นก่อน ตามอันนี้ แล้วก็จบอันนี้ แต่ถ้าอยากได้เหมือน เหมือนเสื้อเขานะ ก็จะขึ้นด้วยอันนี้ อันนี้ และจบด้วยอันนี้ แต่ละช่วงลายจะมี สิบเจ็ด ห่วง คั่นด้วยเพร์ลสองห่วง แล้วก็มี สิบเจ็ด ห่วง ซึ่ง อันนี้เป็นงานทดลองเนาะ มันก็ได้อะค่ะ คือกัญญาจะชอบเอาเพร์ลไปคั่นคั่นคั่นไว้ มันจะทำให้เสื้อเนี่ย หด เข้าไปนิดนึง มันก็จะทำให้แบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรคะ มันก็จะเชฟรูปร่างไปนิดนึงว่า เออ พอมันหดใช่ไหม ตรงไหนที่เราโตๆหน่อย มันก็จะอ้าออกมา แต่อย่างตรงตรงเอวอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบ เออ เข้าเชฟไปได้โดยอัตโนมัติ ทีนี้ มาพูดกันถึงเรื่องเส้นด้ายนะคะ เส้นด้ายที่ใช้ถัก อันนี้กัญญาใช้คอตตอนเนาะ มันก็ มันก็ดูเป็นเส้นใหญ่อะ มันก็ดูเห็นลายอะนะ แต่ว่า มันมีปัญหาตรงนี้ เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ ที่มันเป็นปัญหาแล้วมันก็จะตามไปจนจบงานเลย ซึ่งตรงเนี้ยกัญญาไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ไม่ค่อยปลื้มเนาะ อ่า มันเป็นช่วงนี้ค่ะ มันเป็นช่วงที่เราถัก ถักโยทุกแถว พอโยทุกแถวปุ๊บ แล้วมันจะเป็นโยที่ติด purl ด้วย เห็นไหม มันจะเป็นโยทุกแถว แล้วมันเป็นโยที่ติด purl มันก็แบบหน้าตามันไม่โอเคอะแต่ถามว่า ทำไม อ่ะ มาดูกันใกล้ๆ ของเขาอยู่ช่วงไหนนะ อยู่ช่วงนี้ใช่ปะ ทำไมเขาถึงไม่มีไอ้รูแบบเนี่ยค่ะ ตรงนี้ ทำไมเขาถึงไม่มีรูใหญ่ๆ แบบน่าเกลียดน่าเกลียดแบบเรา กัญญาสันนิษฐานว่า ด้ายของเขาอะไม่ใช่ด้าย cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้ายของเขาน่าจะมีความ ความฟูนิดนึง ก็เลยอันนี้กัญญาสรุปด้วยตัวเองนะ สรุปด้วยประสบการณ์ของตัวเองจากชิ้นนี้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าได้ ได้ cotton ด้าย summer ที่ไม่มีความฟูๆติดๆฟุ้งๆนิดๆนะคะ ตรงนั้นไม่เหมาะที่จะถักเสื้อตัวนี้ เพราะว่ามันจะทำให้ งานเนี่ยเป็นแบบนี้เนาะ เออ มันไม่สวยเลย มันควรจะสวย มันก็ไม่สวย แต่กัญญาก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยเห็นปะ มันจะต้องแบบหุบๆเข้ามาหน่อยอะ เธอจะกางขาทำไมนักหนา หรือเป็นที่ด้าย กัญญาโทษอะ โทษว่าเป็นที่ด้ายเนาะ เพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ย มันก็ไม่มีปัญหา มันก็สวยอยู่ แต่เพียงแต่ว่าพอเจอโยแล้วก็ purl เนี่ย มันจะเป็นปัญหาเลย อืม เอาเป็นว่าเสื้อตัวนี้เท่านี้เนาะ คือถักตามผังลาย ตึ๊ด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  ถักตามผังลายขึ้นไปจนถึงใต้แขน พอถึงใต้แขนเสร็จปุ๊บ คือช่วงที่เราถักเนี่ย ปกติ มันจะต้องมี marker กั้นรอบใช่ปะ ซึ่ง marker กั้นรอบเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ side of body นะคะ ก็จะวางตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง แต่ว่ากัญญาออกไปแล้ว นะ จะวางสองตัว จะวางสองตำแหน่ง ซึ่งเป็นอยู่ข้างตัว พอเราถักขึ้นไปถึงใต้แขน ต่อไปเราจะเริ่มลด อันนี้เราถักเป็นวงกลมก่อนใช่ไหม พอเราถึงใต้แขนปุ๊บ เราจะแยกเป็นสี่ส่วน เราจะถัก เราจะถักทีละหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนนะคะ ถักเป็นสี่ส่วน แล้วก็ ลด แขนและคอไปพร้อมกันเลย แล้วก็พอลดมาจน อ่า เอาจริงอะตรงนี้ความกว้างของสายตรงนี้มันแล้วแต่ใจเรานะคะ ว่าเราอยากได้แค่แบบสายเส้นนี้เป็นสปาเกตตี้หรือเป็นเส้นหมี่เส้นใหญ่อะไรก็ว่ากันไป ถักมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะถักตรงขึ้นไป ทีนี้พอเราถักตรงนี้เราก็จะถักลด เราจะลดด้านในนะคะ ให้เหลือขอบแขนเสื้อกับขอบคอเสื้อไว้แล้วเราจะลดห่วงใต้นี่ ด้านในนะ ลดห่วงด้านในลด ตรงนี้กับลดตรงนี้ลดลดเฉพาะด้านถูกแล้วเราจะพลิกกลับงานนะคะแล้วเราก็จะไปถักด้านผิดโดยที่ไม่ลดนะพอเรากลับมาด้านถูกปุ๊บเราก็จะลดตรงนี้ เวลาที่เราลดเราจะลดคู่แรกกับคู่เนี่ยก็นับเป็นคู่แรกก็ได้นะคู่แรกกับคู่แรก แล้วก็ไอ้ห่วงที่เหลือเนี่ยเรายังเดินตามผังลายไป ค่ะเดินตามผังลายไปแล้วก็ลดลด สองห่วงแรกกับสองห่วงสุดท้ายเนาะก็ลดเป็น เอส เอส เค กับ Knit Together ลดมาจะได้ ความกว้างของสายที่เราพอใจเนาะคือถ้าเป็นสาย ใหญ่ถ้าเป็นสายใหญ่เราก็จะลดมาหน่อยนึงแล้วก็ขึ้นเป็นสายขึ้นไปเลย นะก็ตามนั้นถักลดแบบนี้ทั้งสี่ส่วนนะคะพอแล้วก็เราก็จะถักไอ้สายเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ไปเชื่อมบนไหล่ นะคะคือเสื้อตัวเนี้ย ความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยแค่ถักไปตาม ผังลาย ถักไปตามผังลายแล้วก็ถักไปถึงใต้แขนแบ่งงานเป็นสี่ส่วนแล้วก็เริ่มเริ่มที่จะลด คอลดแขนนะคะ ไม่ว่าจะลดตรงไหนก็ตามก็คือเหลือ สองสาม ห่วงไว้เพื่อที่จะเป็นขอบ ขอบคอเสื้อขอบแขนเสื้อเออไอเหลือ สองสาม ห่วงเนี่ยแหละ เห็นไหมเอ่ย มันคือนิดนะคะเห็นไหม สองสามห่วงตรงนี้นะคะเขาคือนิดก็คือ อ่ะสมมุติอะเราจะอยากจะสามก็ได้อยากจะสองก็ได้ก็คือจบด้วยนิดสองแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น knit together เนาะส่วนด้านใต้แขนก็เหมือนกันมาเป็นนิดสองแล้วก็เป็น เอส เอส เค นะถักขึ้นไปจนจบ มีอะไรอีกที่อยากจะบอก อ่าถักมาถึงใต้แขนเสร็จพอถึงช่วงสี่แบ่งสี่ส่วนแล้วก็ถักกลับไปกลับมาถักแบบพลิกกลับนะคะแล้วก็ไปจบงานที่ ไปเย็บเชื่อม สายสายเสื้อนะไปเย็บเชื่อมสายเสื้อที่ บนบ่า น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งคะ เดี๋ยวกันยานึกก่อนนะคะพอดีว่าเพิ่งขึ้นต้นมาได้แค่นี้แล้วก็ นึกก่อนว่าจะทำยังไงต่อไป จะไปต่อหรือจะลือ ไหมตัวนี้มันดูไม่มีสปริงเอาซะเลยอะค่ะถ้าเป็นไหมที่มีสปริงเนี่ยเขาก็จะหดหดหดใช่ปะพอหดปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะ ดูหน้าตาดีอะคือไหมตัวนี้ ข้อจำกัดเขาคือไม่มีความยืดหยุ่นเนาะคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีความยืดหยุ่น นั่นแหละค่ะ มันก็จะยากนิดนึง ดูเหมือนเริ่มพูดวนไปวนมาแล้วเนาะ เพราะว่านึกไม่ออกแล้วว่าเราจะคุยอะไรกันอีก ถ้านึกไม่ออกแล้ว แล้วก็บอกหมดแล้ว ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถักเสื้อนิตติ้งตัวนี้นะคะ ร้อนแทบทุกวันใส่ได้ทุกวันค่ะ ถักเมื่อไหร่ก็ได้ เสร็จเมื่อไหร่ใส่เมื่อนั้นค่ะ โอเคค่ะ งั้นเสื้อตัวนี้กันยาจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ